โรงเรียนแกลงวิทยสถาวร ดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้กำหนดให้มีระบบดำเนินงานยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ คือมาตรการป้องกัน มาตรการการเฝ้าระวัง มาตรการการค้นหา มาตรการรักษา และมาตรการการบริหารจัดการ ภายใต้กลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ ที่กำหนดให้สถานศึกษาต้องมียุทธศาสตร์ ต้องมีแผนงานที่ชัดเจน ต้องมีระบบข้อมูลที่ถูกต้องเป็นปัจจุบัน และสามารถเข้าถึงได้ ต้องมีเครือข่ายในการร่วมมือด้านต่างๆ รวมทั้งต้องไม่มีการปกปิดข้อมูล และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานโรงเรียน โรงเรียนได้ตระหนักอยู่เสมอ ถึงพื้นฐานในการทำงานที่ต้องเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ร่วมกับกระบวนการดำเนินงาน โดยใช้วงจรการบริหารคุณภาพของเดมมิง ประกอบด้วยหลัก PDCA มาบูรณาการและประยุกต์ใช้ในการเสริมสร้างทักษะและพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้ห่างไกลยาเสพติดอย่างยั่งยืน ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วม โดยใช้กลยุทธ์ K Smart Model ดังนี้ K Knowledge การจัดการความรู้ โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร ได้ให้ความสำคัญกับการป้องกันนักเรียน ให้ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข โดยการจัดการความรู้ คือการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะที่จำเป็นและภูมิคุ้มกันที่ดีในการดำเนินชีวิต สอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขในเนื้อหาวิชาที่จัดการเรียนการสอนทุกระดับชั้น และมีการบูรณาการกับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมทั้งยังจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด S Survey การสำรวจข้อมูล โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร ได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียน โดยแบบประเมินตนเองหรือ SDQ กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% มีการเก็บข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อเป็นการคัดกรองนักเรียน สำรวจสภาพความเป็นอยู่ของนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยง เรื่องการใช้สารเสพติด ทางโรงเรียนจึงมีมาตรการต่างๆ เพื่อตรวจสอบและป้องกันปัญหานักเรียนใช้สารเสพติด M Mass ภาคีเครือข่ายทางการศึกษา โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร ได้จัดให้มีการเฝ้าระวังนักเรียนทั้งในโรงเรียน นอกโรงเรียน นักเรียนทุกคนต้องได้รับการดูแล ช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองอย่างรอบด้าน และทุกมิติ โดยความร่วมมือของผู้ปกครอง ครู ภาคีเครือข่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ตามมาตรการโรงเรียนปลอดภัย Safety School และ MOE Safety Center จัดให้มีการประชุมผู้ปกครอง เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระดมความคิด หาแนวทางป้องกัน แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งระดับโรงเรียนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในห้องเรียน นอกจากนี้ในการประชุมภาคีเครือข่ายยังได้มีการเชิญนักเรียน ครู ผู้บริหาร ชุมชน เข้าร่วมประชุมหารือเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติในการเฝ้าระวัง รวมไปถึงหาข้อสรุปแนวทางในการรักษาหากเกิดปัญหาขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับมาตรการการรักษา A. Activity กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน และป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ให้กับนักเรียนในปีการศึกษา 2566 จำนวน 32 กิจกรรม R Relationship ประสานสัมพันธ์ ในการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรนั้น ได้เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ในการเสริมสร้างทักษะและพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้ห่างไกลยาเสพติดอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ในทุกกิจกรรม ทุกขั้นตอน หรือทุกๆแนวทางในการปฏิบัติ โรงเรียนจะมีการประสานสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้ปกครอง ครู และภาคีเครือข่าย ในการร่วมมือแก้ไขปัญหาส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขและเต็มศักยภาพ T Teamwork การทำงานเป็นทีม โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร ได้ยึดมั่นในการทำงานเป็นทีม โดยความร่วมมือของผู้ปกครอง ครู คณะกรรมการสภานักเรียน และภาคีเครือข่าย การดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร โดยใช้รูปแบบวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วม โดยใช้กลยุทธ์ K Smart Model และได้นำทฤษฎีการบริหารเป็นฐานความคิด และมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาโครงการ ได้แก่ หลักการของวงจรเดมมิง PDCA มีการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 P Plan การวางแผนในการทำงานเป็นส่วนประกอบของวงจรที่สำคัญ เป็นจุดเริ่มต้นของงาน และส่วนสำคัญที่จะทำให้การทำงานในส่วนอื่นเป็นไปอย่างมีประสิทธิผล โดยมีการดำเนินการตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ผู้บริหารสร้างความรู้ความเข้าใจ และความตระหนักให้แก่คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง นักเรียน รวมทั้งภาคีเครือข่ายทางการศึกษา เพื่อรับทราบนโยบายเกี่ยวกับการดำเนินการ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 2. วิเคราะห์สภาพปัญหา สร้างความตระหนักร่วมกัน รวมทั้งวิเคราะห์ผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษา ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมา ร่วมกันออกแบบนวัตกรรม หรือวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ได้ข้อสรุปว่า จะดำเนินการพัฒนาผู้เรียน ด้วยการใช้กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ตามแนวทางการดำเนินงาน การเสริมสร้างทักษะและพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้ห่างไกลยาเสพติดอย่างยั่งยืน ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมโดยใช้กลยุทธ์ K-Smart Model 3. ผู้บริหาร คณะครู เตรียมความพร้อมสู่การนำนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยแต่งตั้งคณะครูผู้รับผิดชอบ และคณะทำงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และจัดทำปฏิทินและแผนการปฏิบัติงาน 4. จัดทำบันทึกข้อตกลง MOU ระหว่างโรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร กับภาคีเครือข่ายทางการศึกษา ซึ่งเปรียบเสมือนการให้คำสัญญา และกำหนดข้อตกลงร่วมกัน เพื่อขยายขอบเขตชุมชนเข้มแข็ง ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และขับเคลื่อนนโยบายด้านความปลอดภัย 5. แต่งตั้งคณะกรรมการห้องเรียน4ฝ่าย ตามโครงสร้างการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว ประกอบด้วย ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม โดยกำหนดบทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่ายอย่างชัดเจน ดูแลนักเรียนในชั้นเรียนอย่างทั่วถึงและครอบคลุม ขั้นตอนที่ 2 D ดู โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร ได้ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ โดยได้ดำเนินการพัฒนาผู้เรียนให้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ตามแนวทางการดำเนินงาน การเสริมสร้างทักษะและพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้ห่างไกลยาเสพติดอย่างยั่งยืน ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วม โดยใช้กลยุทธ์ K-Smart Model ขั้นตอนที่ 3 C Check หมายถึงการตรวจสอบการปฏิบัติงานตามปฏิทิน และแผนการปฏิบัติงาน หรือการแก้ปัญหางานตามแผนแล้วผลลัพธ์เป็นอย่างไร สภาพปัญหาที่ได้รับการแก้ไขตรงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้หรือไม่ โดยมีการนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน โดยทีมคณะกรรมการดำเนินงานตามคำสั่ง หรือประกาศของโรงเรียนเป็นระยะระยะ โดยมีการประเมินความพึงพอใจ หรือแบบสอบถาม ในการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เก็บข้อมูลจากนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ด้วยรูปแบบและช่องทางที่หลากหลาย ขั้นตอนที่ 4 A Action การนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน โดยทีมคณะกรรมการดำเนินงานเป็นระยะระยะ ซึ่งมีการดำเนินการดังนี้ 1. สรุปรายงานผล ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานโรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขต่อสาธารณชน ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ ด้วยรูปแบบและช่องทางที่หลากหลาย 2. นำผลการประเมินมาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาการดำเนินงานให้เหมาะสมยิ่งยิ่งขึ้นไป ในปีการศึกษาต่อไป 3. แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้ปกครอง ชุมชน เครือข่ายโรงเรียน ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ผลการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร โดยใช้รูปแบบวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โดยใช้กลยุทธ์ K-Smart Model ได้นำทฤษฎีการบริหารเป็นฐานความคิดและมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาโครงการ ตามหลักการของวงจรเดมมิง PDCA เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานแบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ตามวัตถุประสงค์ของโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขส่งผลให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทั้งนี้ ความสำเร็จจากการดำเนินงานด้วยกระบวนการมีส่วนร่วม โดยใช้กลยุทธ์ K-Smart Model ดังกล่าว โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร ได้เผยแพร่และแลกเปลี่ยนให้กับโรงเรียนชำค้อพิทยา และโรงเรียนห้วยยางศึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอันเป็นความร่วมมือเพื่อเสริมสร้างทักษะและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ห่างไกลยาเสพติดอย่างยั่งยืน